สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน มากินลาบซกเล็กที่เตางอยเด้อ ร้านเดิม มาค่ะ วันนี้ได้ถือข้าวมา ได้หิวข้าวจัด ซอยข้าวแล้วก็ โอ้ เอาข้าวไปนำได้วะ ไปซื้อกับใครแน่ มาค่ะ สุดยอด มากับใครเอ่ย มากับช่องดังค่ะ
ช่อง
ช่องดังค่ะ
ช่องดังค่ะ
ดังไปไส
ดังอยู่กกอกนี่ล่ะ
เอาแม่ มากินคนเดียวเนาะ จ้า เปิดกินเลยอันนั้นน่ะ เปิดกินเลยเฮ้ย
ไม่ได้เอาลูกสาวมานำ
ลูกสาวลาว แม่ลูกสาวค่อย
ลูกสาวหนูน่ะบ่มีคนเบิ่งได้
ผัวบ่มี ผัวกินปลาทูตาย
นอกจากไปโรงเรียน นอกจากไปโรงเรียนถึงมาได้ บ่มีเพอเอาแล้วก็มาเอง พามาตลอดสิล่ะ
หาพ่อมันยังบ่ได้มา
พ่อกินปลาทูตายละ กินปลาทูตายเนาะพ่อแอมเนาะ อัพโลล่ะ
แน่นอน
ไปเก็บเห็ดก็บ่เห็ดก็บ่ฝาก
โอ้ย เห็ดก็บ่ได้ว่าพื้นฮอดเห็ด ไปดำนาหนูนาตั้งหลายมื้อ
เห็ดแต่ไปเก็บเห็ด เดี๋ยวจะลองเก็บเห็ดได้แท้ โอ้ยว่ะ
ไปเมื่อวันก่อนเมื่อเดียวแล้วละ ไปแล้วมันเห็ดเทาทั้งเบิด เฮาไปเก็บเบิดแล้ว ตอนเฮาไปเก็บนะ เฮาดำนาอยู่ บ่ทันเขาดอก
ทันนะ
เขาผัดเอาเต็มกระยัง เต็มกระยังอยู่
เมื่อวานนี้อยู่คนเดียวนะบ้านเนี่ย พูดไปคุยกับบ่าวตำรวจ
ฮะ
พูดนะไปคุยกับบ่าวตำรวจ
ไป
นี่แหละ พูดแหละ พูดไปคุยกับบ่าวตำรวจ แต่บ้านมันก็ไฟใหญ่กู มันเรียกมันคุยกับบ่าว
ไปไกลฮะ
หาผู้บ่าวให้ได้เด้อ ผู้บ่าวส่ำน้อยนะ เอาแบบนี้ได้ เอาแบบของเจ้านี่เด้อ เอาบ่ อ้าว ตายแล้ว เจ้านะอยู่นำลาวบ่ได้ ลาวเอาไปกินก่อนวันนี้ โอ้ย ตายแล้ว
คนไหนเป็นตาซิมก็ซิมซะก่อนเนาะ
ชิมซะก่อนบ่ ยังยกให้เพื่อนบ่เฮ้ย
คนเป็นตาก็ยกให้เพื่อนแหละ
กะชิมบ่แซ่บแล้วก็ยกให้เพื่อนเนาะ โอ้ย แม่นความ
ใครเสียสละทำปล่อยได้
แม่นความ ทางเด้อ เอฟซี เพื่อนอยู่ด้วยกันนะ มีแฟนเป็นเด็ก เพื่อนก็อยากได้แฟนเด็ก หัวหน้าก็เอาไปกินก่อน อันไหนมันบ่แซ่บ หัวหน้าจะยกให้ทีหลังพะนะ
หัว โอ้ เที่ยงแล้ว
แน่นอนว่ายาย แล้วผัวเด็กเว้ย สุดยอด น่า ผัวแกสุดยอดเนี่ย เฮ้ย บ่ได้ไปแขวนหมากกะลงไว้ใต้เตียงเนาะเฮ้ย น้อยนะ ไม่ ยายนี่จะไปแอบแขวนหมากกะลงควายใส่ใต้เตียงเขาแล้ว
ลง ลงไป ลง
เฮ้ย ยายจะได้มีแฟนเด็กไหมวะ มันอยากได้ มันบ่อยากได้เลย ได้แฟนผู้เฒ่า อยากได้แฟนเด็กแล้วอะ เห็นเพื่อนอยาก เห็นเพื่อนได้ ยายก็อยากแล้วได้บัดนี้ จะทำไงคะ เอฟซี อย่างยายนี่มันจะได้ไหมวะ คือสิบ่ได้หรอก
ไปเมื่อวานนี่ก็ยังตีกันในรถ
ตำรวจบอก
ไปตีกันกับผัว
ใคร
ไปตกลงกัน
เจ้านะบอก ปีเดียว
ยุงตากันกับผัวในรถ
ว่าอันผัวเจ้าไปมีกิ๊กบ่เฮ้ย
แม่ผัวไปขับรถพาซิ่ง เมียไปย่านตาย
เออ
จูงผัวขับรถแล้ว
ลงทางทาง
มีผัวเป็นตำรวจแล้วได้เก็บขวดอยู่บ่เฮ้ย
มันบ่ได้แม่นมีผัวตำรวจไปหาตำรว เขาคือเบิ่งแหละ
อ่า
เขามากินข้าว
มาเจอแต่ชุมนี้
ผู้บ่าวไฟฟ้า
เออพวกเขาไง
มาเจอตลอดเลยคอยเลยนี่ มาเจอผู้บ่าวมากินข้าวได้บ้าน เบิ่งจิจีบเอาผู้บ่าวอยู่ในนี่ละมื้อนี้
เป็นยาย
จิจีบเอาผู้บ่าวฉันน้อย
แหม มันเราได้
ผมก็มาตลอดนะ
ป้าม้วนโด ช่างไฟฟ้าหรือเปล่า
ช่างไฟฟ้าก็เอา
ช่างติดเน็ตใช่ไหม
นะ
ช่างติดเน็ต
แหมเขามาย้ายสายนี่
อะไรจะกินอีก
มา เขามาขิงวัดตัวอย่างไปเลย
เอา มันกินพัดว่ามัน บอกกินพัดบ่ว่ามัน อันนี้ก็ได้ เนาะ
แซ่บอ่ะ
กินรสร้านนี้แซ่บ
มันเปื่อยนะมันยำอร่อยนะ
อ่ะชดน้ำมันนะ
ข้าวมาสั่งได้จะได้กิน
ฮะข้าวมาสร้างนะไปสร้างดีๆเลยสร้างด้วยน้ำตา
ลาบอย่างเดียว ลาบอย่างเดียวครับ
ลาบอย่างเดียว ต้องจานละ100อย่างเดียว
ลาบต้องมีน้ำชดแม่มันจะลงคอ
อะไร
เมื่อยเมื่อย น้ำแต่ละน้ำ
บริยุ